สวัสดีครับ หลังจากที่พวกเรานะครับได้เรียนรู้เรื่องของลักษณะของลิขสิทธิ์นะครับ การได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ การคุ้มครองต่างๆ มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ บทนี้นะครับอาจารย์ก็จะแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอายุแห่งการคุ้มครองนะครับ เหมือนที่ได้เรียนไปในบทแรกนะครับว่าเอ้ยกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีอายุของมันอยู่นะนะครับ และประเภทของลิขสิทธิ์ในแต่ละแบบเนี่ยนะครับก็จะมีเงื่อนไขตามกฎหมายที่จะมีการคุ้มครองในแต่ละแบบเนี่ยที่แตกต่างกันแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าเอ้ยอายุแห่งการคุ้มครองเนี่ยนะครับที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยนะเราจะเราจะไม่นับรวมไปถึงเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆ รายละเอียดยิบย่อยที่เราไปทำกับหน่วยงานนะครับองค์กรต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่างานลิขสิทธิ์ประเภทที่ว่าเราไปเป็นลูกจ้าง แล้วมันมีเรื่องของแรงงานเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับแล้วมันไม่มีการเซ็นเอกสารเพิ่มเติมอ่าอันนี้ถือว่าโอเคนะครับคือเอาเป็นว่าเงื่อนไขต่างๆ ที่เราไม่ได้มีการพิเศษเพิ่มเติมอยู่ที่ข้อตกลงอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเข้ารูปแบบนะครับหรือกำหนดอายุนะครับตามสิ่งที่อาจารย์จะขอแนะนำดังต่อไปนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไม ลิขสิทธิ์เนี่ยมันต้องมีการกำหนดอายุด้วยนะครับ และอายุของแต่ละประเภทเนี่ยทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับ สมมุติเราสร้างสรรค์ผลงานมาหนึ่งผลงานเนี่ยนะครับ สมมติว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเมื่อมีการกำหนดกำหนดอายุใช่ไหมครับ มันหมดไปอ่ะสมมตินะสมมติเราแต่งเพลงมานะครับ เราแต่งเพลงมาห้าสิบปีแล้วนะครับ สมมติลิขสิทธิ์นี้มันหมดไป ถามว่าเพลงนี้ในอนาคตถ้าเกิดว่าจะมีคนรุ่นหลังๆจากเราเนี่ยเอาเพลงนี้มาใช้ถามว่าได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอน นี่แหละครับคือความสำคัญของการกำหนดอายุของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีอายุของมันอยู่นะครับ ถ้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำข้อตกลงพิเศษเงื่อนไขร่วมกับผู้ว่าจ้างก็ดี หรือเจ้าของบริษัทองค์กรอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มีกลุ่มต่างๆนะครับ เดี๋ยวแนะนำเป็นกลุ่มแรกเลยแล้วกันนะครับ กรณีที่เป็นงานสร้างสรรค์นะครับประเภทวรรณกรรม นาฏกรรม ดนตรีกรรม หรือศิลปกรรมนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับขอบอกเลยว่ามันจะมีอายุเนี่ยนะครับเงื่อนไขเนี่ยอยู่สองระยะด้วยกันนะครับ ระยะแรกก็คือในตอนที่เราสร้างสรรค์มันแล้วนะครับ มีการเผยแพร่แล้วเนี่ยนะครับ มีการเผยแพร่ในที่หมายถึงว่ามีการโฆษณานะครับ กับอีกระยะหนึ่งก็คือว่ากรณีที่เราผู้สร้างสรรค์นะครับเสียชีวิตไปนะครับอายุแห่งการคุ้มครองเนี่ยก็ยังคงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรามาพูดถึงระยะแรกกันเลยแล้วกันนะครับของผู้สร้างสรรค์เนี่ยนะครับ ให้เลยนะครับเต็มที่ไปเลยห้าสิบปีนะครับห้าสิบปีนะครับหลังจากที่ผู้สร้างสรรค์เสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วก็จะมีความคุ้มครองเพิ่มให้อีกนะครับอีกห้าสิบปีด้วยกันโอ้โหเห็นไหมครับอายุแห่งการคุ้มครองเนี่ยนานมากนะครับอย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขแรกนี่ก็คือเรื่องของงานที่เป็นเกี่ยวกับวรรณกรรมนะครับนาฏกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นพวกหนังสือเอกสารตำรานะครับต่างๆนะครับท่ารำแหมท่ารำอันนี้ก็ได้รับความคุ้มครองนะครับใครคิดท่ารำใหม่ๆขึ้นมาอะไรเงี้ยได้รับความคุ้มครองแน่นอนทีนี้มีคำถามอีกนิดนึงแล้วถ้าเกิดว่า เราทำกันหลายคนอ่าเราทำกันหลายคนเหมือนที่บอกว่า เฮ้ยมันมันเป็นเรื่องของสองระยะใช่ไหมครับระยะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่กับระยะที่เราเสียชีวิตไปแล้วนะครับสมมติละกันอ่ะสมมติเรารวมกลุ่มกันสามคนในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะครับอ่าทำเป็น ทำเป็นกลุ่มอ่ะเออคนที่หนึ่งเสียชีวิตนะครับคนที่สองเสียชีวิตคนที่สามเสียชีวิตนะครับ ถึงจะนับต่อไปอีกห้าสิบปี นึกออกไหมครับอ่าก็คือสรุปก็คือว่าจะนับ จากคนสุดท้ายที่สร้างสรรค์ผลงานบวกเพิ่มให้อีกห้าสิบปีด้วยกันนะครับโอ้โหนานมากนะครับอ่ะกลุ่มต่อไปเลยนะครับก็เป็นประเภทงานสร้างสรรค์ประเภทภาพถ่าย นะครับโสตทัศนวัสดุนะครับภาพยนตร์ต่างๆนะครับสิ่งบันทึกเสียงนะครับงานเผยแพร่เสียงภาพต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในมาตราที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสามารถเพิ่มเติมได้นะครับในตรงนี้เองเนี่ยนะครับอายุแห่งการคุ้มครองก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าปี นะครับยี่สิบห้าปีนะครับทีนี้เนี่ยในคำว่ายี่สิบห้าปีเนี่ย สมมุตินะครับ เราอาจารย์ไปถ่ายรูปแล้วกันอาจารย์เป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ไหมอาจารย์ไปถ่ายรูปปุ๊บอ่าลิขสิทธิ์ของภาพนั้นเกิดเกิดขึ้นแล้วนะ เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าอาจารย์ยังเก็บไว้อยู่อ่าอาจารย์ยังเก็บไว้อยู่นะครับ แล้ววันดีคืนดีอาจารย์อยากจะเอาภาพนี้ไปขายไปเผยแพร่นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยให้นับเลยนะครับให้นับวันที่อาจารย์เผยแพร่เลยนะครับสมมุติว่าอาจารย์ถ่ายเนี่ยมันก็คุ้มครองนะแต่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องนับอายุก่อนก็ได้นะครับเราจะเริ่มนับอายุก็ต่อเมื่อระหว่างที่เรามีการโฆษณา นะครับอันนี้พอจะนึกภาพออกนะครับให้นับจากวันที่โฆษณาครั้งแรกเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพแล้วเนาะวิธีการนะครับในการที่เราจะเช็คดูว่าภาพนี้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับหลายๆคนนะครับมีคำถามนักศึกษาของอาจารย์เองเนี่ยมีคำถามมากมายมากมายเลยว่าเฮ้ยอาจารย์ภาพนี้มันไม่มีลายน้ำนี่ลายน้ำก็คือเวลาเขาเขียนที่มุมของภาพนะครับว่าภาพถ่ายโดยใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ย ช่างภาพไม่จำเป็นต้องทำลายน้ำเลยนะเออ คือไม่จำเป็นต้องทำอะไรซ้ำเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทันทีที่เราสร้างสรรค์ผลงานนะครับเออเนาะอ่ะต่อมานะครับในเรื่องของศิลปะประยุกต์นะครับเรื่องของศิลปะประยุกต์เนี่ยการคุ้มครองพวกนี้ก็จะอยู่ที่มาตราที่ ยี่สิบสอง นะครับศิลปะประยุกต์ก็เฉกเช่นเดียวกันเลยนะครับกับงานประเภทภาพถ่ายภาพยนตร์นะครับโสตทัศนวัสดุนะครับ ก็คืออายุแห่งการคุ้มครองของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีการนับอายุนะครับเพิ่มเติมให้นะครับหลังจากที่เรามีการโฆษณาออกไป นั่นเองนะครับ ต่อเลยแล้วกันนะครับงานอันนี้อันนี้อันนี้สำคัญเหมือนกันนะงานที่สร้างสรรค์โดยหน่วยงานของภาครัฐ นะครับเอ๊หน่วยงานของภาครัฐยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับองค์กรรัฐนะครับมาจ้างเราผลิตผลงาน คำถามที่อยากจะย้อนกลับไปมากเลยองค์กรรัฐจ้างเราผลิตผลงานลิขสิทธิ์ตกเป็นของใครครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกแน่นอนนะครับตกเป็นของผู้ว่าจ้างนั่นเองนะครับคำถามต่อมาก็คือว่าเอ๊ะแล้วในเมื่อลิขสิทธิ์ตกเป็นของผู้ว่าจ้างแล้วเนี่ยอายุในการใช้งานของเขาเนี่ยจะมีอายุเท่าไหร่นะครับอ่านะครับอายุแห่งการใช้งานของเขาเนี่ยก็จะมีห้าสิบปีด้วยกันนะครับได้รับความคุ้มครองถึงห้าสิบปีนับตั้งแต่มีการโฆษณาครั้งแรกเนี่ยครับ อ่ะ ทีนี้นะครับอีกอันนึงเนี่ยนะครับมาตราที่ยี่สิบห้านะครับเขาก็จะระบุเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับการนับอายุเกี่ยวกับการคุ้มครองนะครับพรบลิขสิทธิ์เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าอย่างภาพถ่ายเนี่ยเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้ว่าเราแบบ โฆษณาครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับเราพอจำปีได้นะครับในกฎหมายเนี่ยให้เรานับวันสิ้นสุดปฏิทินเลยนะครับสมมุติว่าอาจารย์ถ่ายภาพมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับปีนี้เนี่ยครบยี่สิบห้าแต่เอ๊ะคลับคล้ายคลับคลาว่ามันเดือนไหนอะไรยังไงนะครับก็ให้นับวันสิ้นสุดปฏิทินก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวานั่นเองนะครับ และมันก็เหมือนกันเลยนะครับกรณีที่จำได้และจำไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราจำได้นะครับสมมติว่าเราจำได้แล้วกันนะครับก็ให้นับเช่นเดียวกันนะครับก็คือให้นับวันสิ้นสุดปฏิทินนะครับคือเอาง่ายๆคือ ไออายุแห่งการคุ้มครองเนี่ยนับเป็นรอบปีนะครับนับเป็นรอบปีปฏิทินเลย นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องของอายุแห่งการคุ้มครองนะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าอายุแห่งการคุ้มครองเนี่ยจะค่อนข้างกินระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ถามว่าโอ้กินระยะเวลานานขนาดนี้เนี่ยการที่ลิขสิทธิ์ใดลิขสิทธิ์หนึ่งเนี่ยจะมีการถ่ายโอนหรือมอบให้แก่ใครได้บ้างเนี่ยสามารถทำได้ไหมอ่าสามารถทำได้ไหมนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่บทที่หนึ่งใช่ไหมครับว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งใช่ไหมครับเราสามารถ ขายได้นะครับหรือโอนได้นะครับอ่าทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องของการโอนเลยนะครับการโอนเนี่ยมีข้อกำหนดนิดเดียวนะครับซึ่งจะปรากฏอยู่ในมาตราที่สิบเจ็ดนั่นเอง นะครับการโอนเนี่ยเราเราสามารถโอนให้กับผู้อื่นได้ นะครับอ่าซึ่งระยะเวลาในการโอนต่างๆว่าจะให้กรรมสิทธิ์นี้กับเขากี่ปีอะไรเงี้ย เราสามารถกำหนดได้เลย นะครับเราสามารถกำหนดได้เลยแต่นะครับลักษณะการโอนเนี่ย ไม่ได้แค่แบบการพูดด้วยวาจานะครับอาจจะต้องมีเรื่องของลายลักษณ์อักษรนิดนึงนะครับมีเรื่องของหนังสือเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมเรื่องของลายเซ็นนะครับผู้โอนและผู้รับโอนนะครับอ่าทีนี้ถ้าในกรณีที่เราโอนไปแล้วนะครับเราลืมหรือเราไม่ได้กำหนดอายุนะครับว่าเอ๊ะจะโอนให้เขากี่ปีดีนะจะโอนให้เขาตลอดชีวิตของเขาเลยไหมหรือสิบปีหรือยี่สิบปีสามสิบปีอะไรเนี่ยนะครับกรณีที่ ไม่ระบุนะครับกฎหมายเนี่ยจะถือว่าการโอนนี้นะครับมีอายุเพียงแค่สิบปีเท่านั้นนะครับนี่นี่คือเรื่องของการโอนนะครับและทั้งหมดนี้นะครับสั้นๆเลยนะครับเรื่องของเอ่อการโอนนะครับเรื่องของอายุนะครับของลิขสิทธิ์ประเภทต่างๆนะครับจริงๆมีไม่เยอะนะ keyword ถ้าเกิดจะจำเนี่ยนะครับหลักๆก็จะมีแค่สิบปีนะครับโอนโอนสิบปีถ้าไม่ระบุวันนะครับเอ่อยี่สิบห้าปีกับห้าสิบปีนะครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับจะมีอายุต่ออีกห้าสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะสามารถเข้าใจได้นะครับ สำหรับบทนี้นะครับอาจารย์ขอสั้นๆแล้วกันนะครับอ่านะครับและเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับในบทถัดไปนะครับอาจารย์ก็จะพูดถึงนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์กับกรรมสิทธิ์นะครับเอ๊ะสองอันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับเจอกันบทหน้านะครับบทถัดไปเลยเนาะโอเคครับ